เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับเนื้อหาที่นักเรียนได้ศึกษาไปในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งองค์ประกอบของดนตรีไทยบทเพลงไทยและวงปี่พาทย์เครื่องห้า แต่ครูยังมีเนื้อหาอีกมากมายนะคะที่นักเรียนจะต้องได้ศึกษา เราไปรับชมเกี่ยวกับเนื้อหาของวงดนตรีปี่พาทย์ที่เหลือวงเครื่องสายและวงมโหรี หากนักเรียนศึกษาแล้วยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดู PowerPoint ที่ครูได้ แนบไฟล์ไว้ในห้องเรียน หรือถ้ามีข้อซักถามนักเรียนโต้ตอบกับครูได้นะคะ เราไปเรียนรู้กันต่อเลยค่ะ
นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เรามาศึกษากันต่อเลยค่ะ เกี่ยวกับวงปี่พาทย์เครื่องคู่นะคะ นักเรียนมองเห็นภาพใน PowerPoint ไหมคะ รู้จักเครื่องดนตรีอะไรบ้าง วงปี่พาทย์เครื่องคู่ประกอบด้วยระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก ปี่ใน ปี่นอก ตะโพน กลองทัด และฉิ่ง สำหรับวงปี่พาทย์เครื่องคู่นี้ ใช้บรรเลงประกอบการขับร้องและบรรเลงในงานทั่วไปค่ะ เช่นงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ งานโกนจุก งานเลี้ยงพระ งานแต่งงาน บทเพลงที่บรรเลงในวงดนตรี สามารถบรรเลงได้หลากหลายโอกาส มีทั้งเพลงบรรเลงที่เป็นชุด และเพลงชนิดเดี่ยว วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ค่ะ วงปี่พาทย์ เครื่องใหญ่มีเครื่องดนตรีที่เสริม เฉพาะ สำหรับวงดนตรีที่มีคำว่าเครื่องใหญ่ต่อท้ายก็คือ ระนาดเอกเหล็ก ระนาดทุ้มเหล็ก นะคะ โอกาสที่ใช้บรรเลงใช้บรรเลงในงานทั่วไปตามโอกาสต่างๆ บทเพลงที่บรรเลงในวงดนตรี วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่นี้ เป็นวงที่นิยมมากในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า มีการประกวดประชันกัน ถ้านักเรียนจำเรื่องภาพยนตร์เรื่องโหมโรงได้นั่นเลยค่ะวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่นะคะ ก็จะมีทั้งผู้ที่สนใจฟังและสนใจบรรเลงจำนวนมาก บทเพลงที่บรรเลงจึงมีความหลากหลายตามโอกาสที่บรรเลง มีทั้งบรรเลงเพลงเป็นชุด เพลงชนิดเดี่ยวเช่น เพลงเขมรพวงเถา เพลงคราวใน ครูมีตัวอย่างคลิปใน YouTube ให้นักเรียนคลิกเข้าไปแล้วรับฟังได้ เข้าไปฟังนะคะว่าเพลงคราวใน มีทำนองเป็นอย่างไรค่ะ วงต่อไปค่ะ วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นี้ก็จะมีเครื่องดนตรีที่แตกต่างในวงปี่พาทย์ จะมีเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายผสมเข้าไปก็คือซออู้ เสียงเครื่องเป่าก็จะมีขนาดเบาลง เป็นเครื่องเป่าขลุ่ยเพียงออขลุ่ยอู้ แต่กลองมีหลายประเภทมากเลย เพราะฉะนั้นวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์เนี้ย คนตีกลองเนี่ยจะต้องมีน้ำหนักมือที่เบานิดหนึ่งนะคะ เพราะธรรมชาติของ กลองแต่ละชนิดเสียงดังอยู่แล้ว กลองก็จะประกอบไปด้วยกลองแขก กลองตะโพน กลอง แขกจะมีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะคะ มีฆ้องราวเจ็ดใบ ซึ่ง ผู้ที่ตีเนี่ยก็จะตีคนเดียว แต่ตีทีละลูกนะคะ ไม่ได้ตีพร้อมกันเจ็ดลูก สำหรับวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นี้ ใช้บรรเลงประกอบการแสดงละครดึกดำบรรพ์ ถ้าพูดถึงละครดึกดำบรรพ์เนี่ย ก็เหมือนกับเป็น วงสำหรับโอเปร่าของไทยเรานะคะ จะบรรเลงในอาคาร ลักษณะของวงดนตรีก็จะมีเสียงทุ้มเบา ไม่เหมาะกับการจัดแสดงภายนอกอาคาร บทเพลงที่บรรเลงในวงดนตรี ปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นี้ ก็จะประกอบการแสดงละครดึกดำบรรพ์นะคะ เพลงที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงไทยอัตราจังหวะสองชั้น จังหวะปานกลางนั่นเอง ประกอบการร่ายรำ เช่น เพลงลาวสวยรวย ตามคลิปใน YouTube นี้เลยนะคะ เพลงลาวดำเนินทรายค่ะ สองเพลงนี้คลิกเข้าไปฟังได้ บทเพลงไทยมีเอกลักษณ์ของไทย สนุกสนาน เรียบง่าย ดนตรี เครื่องดนตรีก็เป็น ลักษณะเด่นของ ชนชาติไทยเรา วงปี่พาทย์ต่อไปค่ะ วงปี่พาทย์นางหงส์ สำหรับวงปี่พาทย์นางหงส์จะมีเครื่องดนตรี ปี่ชวานะคะ มีกลองมาลายู ที่ไม่เหมือนกับวงปี่พาทย์อื่นๆเพิ่มเข้ามา สำหรับโอกาสที่ใช้ในการบรรเลงของวงปี่พาทย์นางหงส์นิยมบรรเลงในงานอวมงคลคืองานศพค่ะ บทเพลงที่บรรเลง บทเพลงนางหงส์ ตัวอย่างเพลงนางหงส์นะคะ นักเรียน คลิกเข้าไปใน YouTube ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะวงปี่พาทย์มอญ วงปี่พาทย์มอญเครื่องห้า ลักษณะของเครื่องดนตรีมอญ ได้รับมาจากอิทธิพลชนชาติมอญ ของมอญก็จะมีลักษณะโค้งงอขึ้น ผู้ตีก็จะใช้สองมือเนี่ยยกแขนขึ้นเพื่อตีคล้องทางด้านซ้ายและขวา มีกลองเปิงมางคอกที่ห้อยอยู่ด้านใน ผู้ตีก็คนเดียวนะคะ แต่มีลูกคล้องเจ็ดใบ ตะโพนมอญ ปี่มอญ มีโมงราวที่มีขนาดคล้องลดหลั่นกันสามลูก มีระนาดเอกและก็มีฉิ่ง สำหรับวงปี่พาทย์มอญนั้น จะมีหลายขนาดทั้งปี่พาทย์มอญเครื่องห้า ปี่พาทย์มอญเครื่องคู่ ก็จะมีเครื่องดนตรีเป็นคู่นะคะ แล้วก็ วงปี่พาทย์มอญเครื่องใหญ่ ก็จะเพิ่มระนาดเอกเหล็ก ระนาดทุ้มเหล็กเข้าไป สำหรับวงปี่พาทย์มอญนะคะ เป็นวงดนตรีของชาวรามัญ ที่ใช้บรรเลงในงานมงคล ตลอดจนงานอวมงคลงานศพ มีการกล่าวว่าปี่พาทย์มอญเข้าสู่พิธีหลวงครั้งแรก ในงานพระเมรุสมเด็จพระเทพศิรินทรา บรมราชินีแต่ครั้งรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยพระองค์ทรงพระดำริว่า สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ทรงมีเชื้อสายมอญ จึงเป็นการเกิดประเพณีว่า ถ้าเป็นงานศพพระหลวงแล้ว ต้องมีปี่พาทย์มอญร่วมประโคมด้วย ต่อมาหลวงประดิษฐ์ไพเราะ หรือสอนศิลปะบรรเลง ได้ริเริ่มนำมาประโคมในงานศพของคนทั่วไปค่ะ ยังมีวงดนตรีปี่พาทย์อื่นๆอีกนะคะ และก็วงเครื่องสาย วงมโหรี ที่นักเรียนจะต้องศึกษาอ่านค้นคว้าเพิ่มเติม ครูหวังว่าสิ่งที่ครูมอบให้กับนักเรียนเนี้ย จะเป็นประโยชน์ในการศึกษา ในช่วงที่เรายังต้องอยู่ห่าง แต่ก็ห่วงทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ